โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ผู้จัดการทีมของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซในฐานะหนึ่งในตัวเต็งที่มีโอกาสจะก้าวขึ้นมารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราหากเกิดกรณีที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตถูกปลดออกจากตำแหน่งไปล่าสุดก็มีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาจากสื่อในลีกบ้านเกิดของเขาเองว่าตอนนี้ตัวของทางกลาสเนอร์นั้นแทบจะรอรับโทรศัพท์จากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแล้ว ขณะที่ในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเราในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าหัวทิ่มกันเลยครับเพื่อนๆหลังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวกระสันอยากจะย้ายไปเล่นด้วยมีการแจ้งกลับมายังสโมสรของเราและตัวแทนของนักเตะให้รับทราบแล้วว่าพวกเขาได้ถอนความสนใจทั้งหมดในตัวของทางอิบรูออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากทำผลงานไม่เข้าตาเลยในการแข่งขันฤดูกาลนี้ต่อให้เป็นการเซ็นสัญญาแบบไร้ค่าตัวเรอัลมาดริดก็บอกว่าไม่ต้องการที่จะคว้าตัวเขามาเป็นภาระของลูกหลาน นั่นทำให้อำนาจต่อรองทั้งหลายทั้งมวลณปัจจุบันกลับมาอยู่ที่ทางฝั่งสโมสรลิเวอร์พูลของเราเป็นที่เรียบร้อยหลังจากในตอนแรกเราได้เห็นเขามีการเล่นแง่ไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อที่ต้องการจะเรียกค่าเหนื่อยขึ้นไปเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวแต่ในตอนนี้สิ่งที่สโมสรของเราได้บอกกับเขากลับไปก็คือหากจะต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปคุณจะต้องเล่นตามเกมตามโครงสร้างค่าเหนื่อยของเราเท่านั้น ขณะเดียวกันเราก็เห็นตัวของทางนิโก้โควาชนายใหญ่ของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีการออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่านิโก้ชรอตเทอร์เบกปะการังตัวเก่งของพวกเขาหากต้องการที่จะย้ายทีมออกไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลหรือบาเยิร์นมิวนิกตัวของเขาเองก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้ ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เพื่อนๆสามารถติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยกับผมแอดมิน Sir-Oh หากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลยครับเพื่อนๆโดยเราจะมาเริ่มต้นจากเกมการแข่งขันที่รอเราอยู่ในคืนวันพรุ่งนี้ หลังจากสโมสรของเราจะต้องบุกไปเยือนทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนามลอนดอนสเตเดียมซึ่งในการแข่งขันเกมนี้ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทางรอดเดียวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็คือจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้เท่านั้นหากสุดท้ายแล้วเรามีการปราชัยกลับออกมาอีกเก้าอี้ของเขาก็มีโอกาสสูงมากที่จะถูกเด้งออกไปแบบสายฟ้าแลบกันเลยทีเดียว ดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือเส้นทางที่เรียกได้ว่าเป็นทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ของทางสล็อตนั้นเขาจะจัดทัพอย่างไรลงสนามหลังจากเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับการปราชัยให้กับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนมาถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งและเรียกได้ว่าผลงานของทีมเราตกต่ำที่สุดในรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีกับการพ่ายแพ้ไปถึง เก้า จาก สิบสอง เกมหลังสุดในการแข่งขันทุกรายการ ล่าสุดมันก็มีคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมเราที่จะใช้ลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางเวสต์แฮมในคืนวันพรุ่งนี้ออกมา ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าผู้รักษาประตูยังไงตัวของทางอาริสันเบเกอร์ที่หายกลับมาจากอาการป่วยแล้วก็ต้องได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแทนที่ของทางจอร์จี้มามาดาชวิลี ตำแหน่งที่เป็นแบ็คขวาซึ่งเรียกได้ว่าน่าจะเป็นปัญหามากที่สุดของเราหลังจากทางครอนอร์แบดลีย์และทางเชเรมี่ฟริมปรองนั้นยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่ตัวของทางเคอร์ติสโจนน่าจะได้ลงเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็นต่อไปโดยจะมีคนสอดแทรกก็คือทางโจโกเมสแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพความฟิตของเขาในการทดสอบครั้งสุดท้ายนั้นจะผ่านหรือไม่หากสามารถผ่านการทดสอบความฟิตได้ก็อาจจะเป็นตัวของทางโกเมสที่ได้ลงทำหน้าที่แทน ในตำแหน่งแบ็กซ้ายมีโอกาสสูงมากที่ทางมิลอสเคอร์เคสจะถูก drop และเปิดโอกาสให้ตัวของทางแอนดรูโรเบอร์สันกลับมาลงสนามเป็นตัวจริง คู่ปะกรังตัวกลางยังไงก็น่าจะเป็นคู่เดิมอย่างทางอิบราฮิมาโคนาเต้ที่แม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักขนาดไหนก็คงจะได้ลงสนามต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับตัวของทางเวอร์กิลฟานได แผงมิดฟิลด์คู่กลางเป็นทางไรอันกราเวนแบกจับคู่กับทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์โดยมีทางโดมินิกโซบอสไลคอยปั้นเกมอยู่ที่กลางสนาม ปีกซ้ายขวาที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่เจอวิพากษ์วิจารณ์หนักหนามากที่สุดแล้วครับในฤดูกาลนี้แต่หลายคนก็ยังคงเชื่อว่ายังไงเสียทางสล็อตแม้ว่าเขาจะมีการออกมาบอกว่าจะพยายามลดทิฐิของตัวเองลงมาและอาจจะมีการเปิดโอกาสให้กับนักเตะรายอื่นที่ได้ลงสนามค่อนข้างน้อยแต่สุดท้ายแล้วนักเตะที่ถือตั๋วช้างอย่างทางโคดี้กักโปรวมไปถึงตัวของทางซาร่านั้นก็น่าจะได้ออกสตาร์ทลงบริเวณริมเส้นให้กับทีมของเราเหมือนเดิม โดยเฉพาะในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางที่หลายสื่อก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าโอกาสที่ตัวของทางฮูโกเอเกติเก้จะถูก drop และปล่อยให้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงนั้นก็มีค่อนข้างสูง ซึ่งจากคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงดังกล่าวนั้นเพื่อนๆมองว่าเป็นอย่างไรกันดูเหมือนว่าความเปลี่ยนแปลงหากเป็นไปตามนี้มันก็แทบจะเป็นทีมชุดเดิมกับที่เราลงเล่นตลอดช่วงหลายนัดที่ผ่านมามันจะสามารถพลิกสถานการณ์ให้กับทีมของเราได้จริงหรือไม่หากตัวของทางสล็อตไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและให้โอกาสกับนักเตะที่บางครั้งไม่ค่อยจะได้ลงสนามให้พวกเขาเหล่านั้นลงโชว์ฝีมือกันบ้าง ทีนี้เราจะมาดูประเด็นที่ต่อเนื่องกันไปเลยครับก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับผลการแข่งขันในการที่เราจะเผชิญหน้ากับทางเวสต์แฮม เมื่อเราได้เห็นกูรูอย่างน้อยๆสองท่านมีการออกมาฟันธงไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในรายของทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลและตัวของทางคริสตัตตันอดีตดาวยิงชื่อดังของพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาก็มองไปเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วยังไงเสียลิเวอร์พูลของเราคงจะไม่พ่ายแพ้มาติดๆกันและแพ้แบบไม่หยุดหย่อนยังไงเสียนัดนี้น่าจะสามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้เสียที โดยหากเราไปดูบทสัมภาษณ์ของตัวซัตตันที่ในตอนนี้ก็ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลอย่างเต็มตัวนั้นเขาก็ได้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลของเราน่าจะลงเอยด้วยการคว้าชัยชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ติดกันแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอกนะ ซัตตันกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ แต่มันจะมีอะไรที่มาบ่งบอกว่ามันจะสิ้นสุดในวันอาทิตย์นี้กับทางเวสต์แฮมแล้วหรือไม่ หากคุณมาถึงจุดหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ลืมไปก่อนเลยว่าลิเวอร์พูลเคยเป็นทีมที่ดีแค่ไหน แล้วถ้าให้ทำนายจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาในตอนนี้แทน รวมกับฟอร์มการเล่นของทางเวสต์แฮมภายใต้การทำทีมของทางนูโน่เอสปริโตซานโตที่ดีขึ้นมาอย่างชัดเจน ผมก็ไม่เห็นภาพที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บคลีนชีทได้ แต่แม้กระนั้นผลการแข่งขันที่ตัวของทางซัตตันทำนายทายทักก็ยังคงเชื่อว่ามันจะลงเอยได้ชัยชนะของทีมเจ้าบ้าน ซึ่งก็คือลิเวอร์พูลของเรา สองประตูต่อหนึ่ง แล้วในอีกด้านหนึ่งหากเราไปดูคำทำนายทายทักจากทางฝั่งของทางพอลเมอร์สัน ซึ่งปกติแล้วเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีอคติของทีมเรา และมักจะแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต่อทางลิเวอร์พูลของเราแทบจะตลอด แต่ในหนนี้เขาเองก็พูดไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลน่าจะคว้าชัยชนะมาได้ สองประตูต่อหนึ่ง เพราะว่าผู้เล่นของเรานั้นหากไปเทียบกันแบบตัวต่อตัวกับทางฝั่งของเวสต์แฮมก็เรียกได้ว่าเหนือกว่าทุกจุด ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรากันบ้างดีกว่า หลังจากสถานการณ์ของเขาในช่วงก่อนหน้านี้ทุกคนก็น่าจะรับทราบตรงกันอยู่แล้วว่าตัวของทางโคนาเต้เหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น และก่อนหน้านี้สโมสรก็เคยพยายามที่จะต่อสัญญาให้กับเขามาแล้วในหลายโอกาส ตามคำบอกเล่าของทางฟาบริซิโอโรมาโนก็คืออันที่จริงทั้งสองฝ่ายเกือบจะตกลงกันได้แล้วด้วยซ้ำไปย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมต่อเนื่องถึงเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วแต่ท้ายที่สุดไม่รู้อะไรมาดลบันดาลใจให้ตัวของทางโคนาเต้อยู่ดีๆเขาก็มีการกลับลำปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราไปเสียอย่างนั้น ซึ่งนั่นก็จะไปสอดคล้องกับรายงานข่าวว่าทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยากที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไม่เสียค่าตัว ซึ่งก็จะเป็นการเจริญตามรอยเท้าของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเรา แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเกิดการพลิกผันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ หลังจากตัวของทางโคนาเต้ทำผลงานไม่เอาเอาเสียเลยในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และแม้กระทั่งตัวของทางฟลอเรนติโนเปเรส ประธานสโมสรของทางฝั่งเรอัลมาดริดก็ดูแล้วว่าหากพวกเขามีการลงทุนเซ็นสัญญากับทางโคนาเต้ต่อให้พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินค่าตัวเลย แต่นักเตะจะสามารถเล่นได้คุ้มค่าเหนื่อยกับที่พวกเขาจะต้องจ่ายให้กับตัวของทางอีปรูหรือไม่ ผลลัพธ์ที่ออกมาและการพูดคุยกันภายในสโมสรของพวกเขาก็คือดูแล้วเป็นดีลที่ไม่น่าลงทุนนั่นจึงทำให้ทางเรอัลมาดริดถอนสมอจากการคว้าตัวเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคนแรกๆที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษนั่นเองครับ โดยพวกเขามีการระบุเอาไว้ในรายงานข่าวของพวกเขาค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนเลย The Athletic สามารถเปิดเผยได้ว่าทีมจากลาลีกาได้แจ้งให้กับทางพรีเมียร์ลีกรับทราบโดยตรงแล้วอย่างชัดเจนว่าแม้จะมีข่าวลือหนักหนาขนาดไหนก็ตามแต่พวกเขาไม่มีความสนใจที่จะดึงตัวดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสไปร่วมทีมรายงานข่าวจากทาง The Athletic ระบุ นอกจากนี้ครับเพื่อนๆสิ่งที่น่าสนใจก็คือนอกจากคำยืนยันของทาง The Athletic แล้วแม้แต่ตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนซึ่งก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามีความแม่นยำเกี่ยวกับข่าวซื้อขายนักเตะมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยเจ้าตัวก็มีการชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกันด้วย เรอัลมาดริดได้แจ้งกับทางลิเวอร์พูลแล้วว่าพวกเขาจะไม่เดินหน้าดีลต่อกับทางอิบราฮิมาโคนาเต้สำหรับปี สองพันยี่สิบหกโรมาโนโพสต์ยืนยันเช่นเดียวกันผ่านหน้า X อย่างเป็นทางการของเขา หลังจากตัวของทางโคนาเต้เคยอยู่ในลิสต์ของพวกเขามาอย่างยาวนานตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic โคนาเต้ยังคงเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลอยู่ข้อเสนออยู่ที่บนโต๊ะแต่ในตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายออกมา ซึ่งจากคำยืนยันของสื่อสองแหล่งที่ก็เรียกได้ว่ามีความน่าเชื่อถือระดับสูงก็ทำให้ในตอนนี้เราสามารถที่จะฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าสิ่งที่ตัวของทางโคนาเต้ต้องการในการจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดตอนนี้หนทางฝั่งนั้นเรียกได้ว่าปิดตายไปแล้วและเจ้าตัวอาจจะต้องหวนกลับมาตามง้อตามงอนทีมของทางลิเวอร์พูลของเราสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่แทน นั่นจึงนำมาซึ่งอีกหนึ่งรายงานข่าวครับเพื่อนๆ แต่คราวนี้มาจากทางฝั่งของทาง Sky Sports ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นสื่ออันดับที่สองของทางฝั่งประเทศอังกฤษจะเป็นรองก็เพียงแค่ทาง บี บี ซี เท่านั้น ซึ่งพวกเขาก็ชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราก็ฉวยโอกาสจากการที่ทางเรอัลมาดริดถอนสมอในการไล่ล่าตัวของทางโคนาเต้เร่งดำเนินการในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับตัวของเขาให้พยายามให้มันเสร็จสิ้นแต่ในตอนนี้ทุกอย่างทุกอย่างมันจะอยู่ในกำมือของเรานะครับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้ตัวของทางโคนาเต้พยายามจะเรียกร้องค่าเหนื่อยขึ้นไปอยู่ที่ระดับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งนั่นถือว่าสูงมากๆนะครับ มันจะกลายให้เขากลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงเป็นลำดับต้นๆของสโมสร แต่จากสถานการณ์ในตอนนี้ตัวของทางโคนาเต้แทบจะไม่มีอำนาจต่อรองอีกต่อไปแล้ว หลังจากสโมสรที่เจ้าตัวมุ่งมั่นอยากจะย้ายไปอยู่ด้วย ก็ปฏิเสธเขากลับมาจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ต่อเนื่อง ซึ่งนั่นจึงทำให้สโมสรของเรามีการชี้ชัดเลยว่าหากตัวของทางโคนาเต้อยากที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ มันจะต้องเป็นไปตามโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีมเรานั่นเอง ซึ่งประเด็นนี้คนที่เป็นคนออกมาเปิดเผยก็คือทางวิลลี่โอคอนเนอร์นักข่าวจากทาง Sky Sports ลิเวอร์พูลยังคงมุ่งมั่นในการต่อสัญญากับทางอิบราฮิมาโคนาเต้หากสถานการณ์สามารถที่จะตกลงเงื่อนไขกันได้โอคอนเนอร์ระบุ สัญญาของโคนาเต้จะจบลงตอนสิ้นสุดฤดูกาลและเขาก็คาดหวังว่าจะพิจารณาทางเลือกของตัวเองในเดือนมกราคมซึ่งเป็นช่วงที่เขาสามารถจะเจรจากับสโมสรในต่างแดนได้อย่างอิสระ เรอัลมาดริดเป็นหนึ่งในทีมที่พิจารณาการเซ็นสัญญากับเขาแบบไร้ค่าตัวแต่รายงานข่าวในวันนี้ก็ระบุว่าความสนใจได้ลดถอยลงไปแล้ว ลิเวอร์พูลจะตกลงเงื่อนไขกับทางโคนาเต้ก็ต่อเมื่อมันสอดคล้องกับโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสรและพวกเขาก็กำลังสำรวจตลาดสำหรับตัวแทนที่เป็นไปได้ด้วย จากรายงานข่าวของทาง Sky Sports เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะกุมไพ่เหนือกว่าตัวของทางโคนาเต้และสามารถที่จะบีบนักเตะให้ต้องทำตามสิ่งที่เราต้องการและเราก็ยังมีแผนสำรองเอาไว้ด้วยหากเกิดกรณีที่ตัวของเขายังคงดื้อแพ่งอยากจะได้ค่าเหนื่อยในระดับสูงๆทีมของเราก็พร้อมที่จะปล่อยให้เขาย้ายทีมออกไปและหันไปคว้าตัวตายตัวแทนที่เป็นนักเตะระดับท็อปคนอื่นเข้ามาขันเกมรับให้กับเราต่อไปในอนาคตแทน ทีนี้เราจะมาดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งปะกรังตัวกลางกันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่ก็มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในรายของทางนิโก้ชรอตเทอร์เบกเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สิ่งที่น่าสนใจในดีลนี้ก็คือการที่ตัวของทางชลอตเทอร์เบกนั้นมีสัญญาผูกมัดกับทางดอร์ทมุนด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด และการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ก่อนหน้านี้ก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จหลังจากดูเหมือนว่าตัวของเขาเองก็มีความมุ่งหมายอยากจะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ขึ้นโดยในตอนนี้ก็มีสองทีมที่ตีคู่กันมาเลยครับเพื่อนๆหนึ่งก็คือทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วสองก็คือทางลิเวอร์พูลของเรา ล่าสุดประเด็นที่น่าสนใจอยู่ที่ตรงนี้แหละครับเมื่อตัวของทางนิโก้โควาชกุนซือของทางดอร์ทมุนด์ก็มีการออกมาเปิดเผยยอมรับในข้อเท็จจริงเลยว่าหากมันเกิดการแย่งชิงตัวนักเตะและหากตัวของทางชลอตเทอร์เบกต้องการที่จะย้ายทีมออกไปอยู่กับสโมสรยักษ์ใหญ่ดังกล่าวข้างต้นนั้นตัวของเขาเองก็คงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ผมไม่รู้เลยว่าผมจะสามารถมีอิทธิพลกับเรื่องนี้ได้มากแค่ไหนกันนะโควาชกล่าวนอกจากการจะแสดงให้เขาได้เห็นว่าผมเห็นความสำคัญของเขาขนาดไหนกันนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามทำให้เขาได้เห็นในทุกๆวัน เขารู้ดีว่าเราได้ให้อะไรกับเขาบ้างแต่เขาก็รู้ด้วยว่าเขาได้ให้อะไรกับสโมสรด้วยเช่นเดียวกันผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะแต่เวลาจะเป็นตัวบ่งบอกเองผมไม่ใช่หมอดูเราจะต้องมารอดูกันต่อไป ซึ่งหากตัวของทางนิโก้โควัชมีการออกมาให้สัมภาษณ์ในลักษณะนี้ก็แสดงว่าการตัดสินใจมันน่าจะขึ้นอยู่กับตัวของทางนักเตะเองและหากสถานการณ์เคลื่อนเข้าไปสู่ช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ตัวของเขายังคงปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็จะทำให้เจ้าตัวเหลือสัญญากับทางดอร์ทมุนด์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นซึ่งในตอนนั้นเองมันจะทำให้อำนาจต่อรองอยู่ที่สโมสรอื่นๆเพราะพวกเขาจะสามารถกดดันให้ทางดอร์ทมุนด์จำเป็นต้องขายนักเตะออกมาแบบตัดราคาดีกว่าสุ่มเสี่ยงที่จะยอมเสียเขาไปแบบไม่ได้อะไรเลยหากปล่อยให้มันรากยาวไปถึงตอนที่เขาหมดสัญญาดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งคนครับเพื่อนๆที่ก็ตกเป็นข่าวกระแสกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องยาวนานและอันที่จริงทีมของเราก็เกือบจะได้ตัวเขาตั้งแต่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซแต่ล่าสุดเราได้เห็นทางเดวิดออนสตีนอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทาง The Athletic เจ้าของฉายาเทพเดวิดมีการออกมาชี้ชัดถึงสถานการณ์ล่าสุดในการไล่ล่าตัวของทางเกฮี เมื่อเขาชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้ทุกอย่างมันจะไม่ได้ง่ายเหมือนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอีกแล้วจากการที่ตัวของทางเกฮีนั้นกำลังจะหมดสัญญากับทางพาเลซหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้และเจ้าตัวก็ประกาศต่อสาธารณะไปแล้วด้วยว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ นั่นจึงทำให้มันมีบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปหันมาให้ความสนใจในตัวเขาและมันจะขึ้นอยู่กับทางเกฮีเลยว่าเขาจะเลือกย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนแต่ดูเหมือนว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาเจ้าตัวอยากจะไปอยู่กับสโมสรที่มีโอกาสก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอนาคต การย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลตอนวัน deadline นั้นได้ล่มลงไปแต่ตัวของทางมาร์คเกฮีก็คาดว่าจะอำลาถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คไปอยู่ดีในปี สองพันยี่สิบหก ออนสตีนระบุ มันยังไม่ชัดเจนว่าทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกจะกลับมาพยายามอีกครั้งในเดือนมกราคมหรือไม่แม้แต่ว่าพวกเขาหรือทีมอื่นๆจะมีการทำยื่นข้อเสนอเข้ามาก็จำเป็นจะต้องถูกอกถูกใจทางฝั่งของคริสตัลพาเลซและตัวของทางเกฮีเองด้วยซึ่งมันไม่มีการรับประกันว่าสโมสรเหล่านั้นจะสามารถทำเช่นนั้นได้ นั่นเป็นเพราะความเข้าใจร่วมกันอย่างเป็นมิตรระหว่างทางสโมสรจากกรุงลอนดอนและกัปตันทีมของพวกเขาว่าเขาจะยอมอยู่กับสโมสรไปจนกระทั่งครบสัญญาในเดือนสุดท้ายพยายามที่จะคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งและอำลาสโมสรไปแบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนจบฤดูกาล เกฮีสามารถที่จะพูดคุยกับสโมสรในต่างแดนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปขณะที่สโมสรจากประเทศอังกฤษนั้นจะต้องรอการพูดคุยอย่างเป็นทางการจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้คือบรรดาสโมสรที่ชื่นชมในตัวเขาขณะที่จุดยืนของทางเรอัลมาดริดอาจจะขึ้นอยู่กับความเคลื่อนไหวของเป้าหมายรายอื่นๆ ข้อเสนอใดๆที่บอกว่าการย้ายไปสู่แอนฟิลด์นั้นจะเป็นเรื่องที่ง่ายดายไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องเลยสถานการณ์ยังคงเปิดกว้างการแข่งขันยังคงรุนแรงและเกฮีจะรับฟังทุกสโมสรก่อนที่เขาจะตัดสินใจ แม้กองหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบห้า ปีจะมีจุดหมายปลายทางให้เลือกมากมายและบางทีมอาจจะไม่ได้อยู่ในลำดับต้นๆในตอนนี้ก็สามารถที่จะโผล่ขึ้นมาได้เหมือนกันมันจะขึ้นอยู่กับผลงานของพวกเขาในฤดูกาลนี้แต่ก็คาดกันว่าเขาเองจะลงเอยกับทีมที่คาดว่าจะมีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางออนสตีนเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่าหนึ่งก็คือตัวของทางเกฮีต้องการที่จะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและสองก็คือเขาอาจจะพิจารณาสโมสรที่ต้องการไปเล่นด้วยจากผลงานในฤดูกาลนี้ซึ่งข้อสองนี่แหละครับจะกลายมาเป็นอุปสรรคใหญ่ของทางลิเวอร์พูลเราเพราะปัจจุบันทีมของเราก็นอนค้างเติ่งอยู่กลางตารางซึ่งหากผลงานไม่เร่งรีบขึ้นมาให้มันดีขึ้นกว่านี้แบบปัจจุบันทันด่วนโอกาสที่จะได้ตัวของทางเกฮีนั้นก็จะลดน้อยถอยลงไปตามลำดับด้วย หลังจากเราพูดถึงเรื่องการไล่ล่าตัวนักเตะรายใหม่กันไปแล้วคราวนี้เราจะกลับมาดูอนาคตของผู้จัดการทีมของเรากันบ้างดีกว่าหลังจากเราได้เห็นทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมีการขีดเส้นใต้ออกมาแล้วว่าอาร์เน่สล็อตเหลือเวลาให้เซฟตำแหน่งของเขาสูงสุดไม่เกินสองหรือเต็มที่ก็คือสามเกมดังนั้นหากเจ้าตัวยังคงทำผลงานได้อย่างย่ำแย่โอกาสที่เขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งไปก็ถือได้ว่าสูงทีเดียว และหนึ่งในคนที่อยู่ใน shortlist ลำดับต้นๆมาโดยตลอดกับการที่จะเข้ามาคุมทีมของเราต่อก็คือในรายของทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์หลังจากก่อนหน้านี้เขาจะเกาะกลุ่มอยู่ในตัวเต็งลำดับที่สองลำดับที่สามลำดับที่สี่ไม่เกินนี้วนเวียนกันมาโดยตลอดหลังจากตัวของเขาเองก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับทางคริสตัลพาเลซ ล่าสุดก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาครับเพื่อนๆ เมื่อทาง Sky Sport R Austria ซึ่งก็เป็นสื่อในลีกบ้านเกิดของเขามีการออกมารายงานข่าวเลยว่าตัวของทางกลาสเนอร์เองนั้นก็ให้ความสนใจที่จะย้ายเข้ามาคุมทีมทางลิเวอร์พูลของเราเหมือนกัน และนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ หากเพื่อนๆจำกันได้ ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวว่าทางคริสตัลพาเลซมีความพยายามในการจะจับตัวของทางกลาสเนอร์นั้นต่อสัญญาฉบับใหม่ หากแต่มันเป็นตัวของเขาเองที่ยังคงชะลอเรื่องนี้เอาไว้อยู่ นั่นจึงทำให้หลายๆฝ่ายก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่าสาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังนั้นน่าจะเป็นการที่เขาอยากจะย้ายเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ทาง Sky Sport Austria ก็มีการชี้ชัดไปในแนวทางนั้นว่าตัวของทางกลาสเนอร์ต้องการที่จะรับงานนี้หากทางผู้บริหารของทีมเรามีการติดต่อเข้าไปจริง โดยทางมาร์คแยนโกซึ่งก็เป็นนักข่าวระดับ senior ของทาง Sky Sport Austria ก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจมากๆบางทีโอลิเวอร์กลาสเนอร์ควรจะเปิดโทรศัพท์มือถือของเขาเอาไว้นะยานโกกล่าว เพราะเราจินตนาการได้เลยว่าเขาจะได้รับโทรศัพท์เข้ามาในเร็วๆนี้ ซึ่งหากตัวของทางกลาสเนอร์มีการเข้ามาคุมทีมต่อจากทางสล็อตก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งทว่าเขาก็จะต้องแข่งขันกับอีกหลายแคนดิเดตไม่ว่าจะเป็นตัวของทางเยอร์เกนคล็อปก็ดีชาบี้อลองโซหรือแม้กระทั่งตัวของทางสตีเฟนเจอราร์ดก็ตาม แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ